สวัสดีครับฟุตบอลรากหญ้าวันนี้จะเล่าถึงเรื่องของโค้ชพงษ์ศิริพงษ์นามแก้วนะครับแห่งบ้านฟุตบอลอคาเดมี่อำเภอบรบือจังหวัดมหาสารคามเมื่อก่อนโค้ชพงษ์เป็นผู้ฝึกสอนอะคาเดมี่อยู่แถวปิ่นเกล้านะครับเขตธนบุรีของกรุงเทพมหานครหลังจากนั้นเดินทางกลับไปยังบ้านเกิดนะครับแล้วก็เกิดการจุดประกายเพราะว่าไปเห็นน้องๆได้เล่นฟุตบอลตามทุ่งนาตามสถานที่ต่างๆแล้วก็ไม่ถูกวิธีเล่นแบบบ้านๆนะครับเล่นแบบเด็กทั่วไปที่เล่นนะครับโค้ชพงษ์มีความรู้ความสามารถเรื่องของฟุตบอลก็เลยอยากจะมาฝึกซ้อมให้น้องๆเนี่ยนะครับได้มีคุณภาพมีมาตรฐานถูกหลักนะครับเพื่อที่จะพัฒนาไต่เต้าของตัวเองและก็ห่างไกลจากยาเสพติดด้วยหลังจากนั้นก็ได้ไปเปิดร้านนะครับขายอุปกรณ์การกีฬาก่อนชื่อว่าร้านบ้านฟุตบอลอยู่ในอำเภอบรบือนะครับ พอหลังจากโค้ชพงษ์ได้มาเปิดอะคาเดมี่แล้วแรกเริ่มเดิมทีก็ไปเช่าสนามฟุตบอลหญ้าเทียมนะครับแล้วก็เสียค่าใช้จ่ายหลังจากนั้นมาตัวเฉลี่ยกันแล้วนะครับรายได้กับรายจ่ายแหมมันไม่สมดุลกันเหมือนกับโค้ชหลายๆคนนะครับก็คือรายจ่ายมันมากกว่าในจังหวะนั้นเองมีท่านผู้อำนวยการของโรงเรียนบรบือวิทยาคารนะครับได้เข้ามาติดต่อให้โค้ชพงษ์นะครับไปใช้สนามของโรงเรียนใช้เป็นสถานที่ฝึกซ้อมบ้านฟุตบอลอะคาเดมี่หลังจากที่ผ่านจากโค้ชพงษ์ไปแล้วน้องๆจบการศึกษาก็จะพาไปเข้าตามโรงเรียนกีฬาต่างๆหรือว่าใครมีโครงการช้างเผือกนะครับโรงเรียนไหนมีคัดโค้ชพงษ์ก็จะพาเด็กไปคัดนะครับก็เพื่อหวังจะให้ศิษย์นั้นมีโอกาสทางการศึกษาที่ดีขึ้นจากการอยู่ตรงนี้นะครับและศิษย์ของโค้ชพงษ์เองก็ได้ไปอยู่ตามโรงเรียนกีฬาขอนแก่นโรงเรียนกีฬาร้อยเอ็ดอุบลราชธานีที่จังหวัดชลบุรีเยอะแยะมากมายนะครับตอนนี้ก็รอวันเจริญเติบโตไปเรื่องราวจะเป็นอย่างไรเราไปฟังจากปากโค้ชพงษ์กันเลยครับ โค้ชพงษ์ครับเล่าถึงจุดเริ่มต้นในการทำอะคาเดมี่ก็คือบ้านฟุตบอลอะคาเดมี่ที่อำเภอบรบือจังหวัดมหาสารคามนะครับว่า เอไอตรงนี้เนี่ยมันมีประวัติความเป็นมาอย่างไรครับ
คือแรกๆเริ่มเลยเนี่ยโอกาส
ครับ
มาบ้านบ้านที่อำเภอบรบือเนี่ยฮะ
ครับ
ปกติแล้วเนี่ยผมก็ทำอะคาเดมี่อยู่ที่กรุงเทพอยู่แล้ว
อืม
แถวแถวปิ่นเกล้าแล้วก็พุทธมณฑลสายหนึ่ง
ครับ
ผมกลับมาบ้านได้มีโอกาสได้ไปนั่งดูเด็กแถวบ้านเล่นบอลแข่งบอล
อืม ครับ
เด็กที่เนี่ยเขาก็มีความสนใจกีฬาฟุตบอลพอสมควร
ครับ
มีเบสิกทักษะฟุตบอลที่ดี
อืม
ทา ไม่ได้รับการฝึกฝนที่ถูกต้องนะครับ
ครับ
เลย แนวคิด ว่าเออ ทำตรงนี้เพื่อส่งเสริม
ครับ
เขา เดินตามฝัน
อืม
สำหรับคนที่ชอบฟุตบอล แรกเลยคือเปิดร้านขายอุปกรณ์กีฬาก่อน
อืมครับ
ชื่อร้านบ้านฟุตบอลครับอยู่ในตัวเมืองอำเภอ
ครับ
จากนั้นผมก็ได้อะคาเดมี่ รับเด็ก น้องๆอายุเจ็ดปีถึงสิบสี่ปี
ครับ
อ่ะได้แรกเลยเนี่ยมีมีน้องๆมาเก้าคนเองครับ
อืมครับ
ทีนี้ก็มาเช่าสนามหญ้าเทียม อยู่ประมาณห้าถึงหกเดือน
ครับ
ใช้จ่ายมันก็ไม่ไหวครับ
อืม
จ่ายกับรายได้ ครับไม่สมดุลกัน
ครับ
เลยออกมา
โค้ชพงษ์ครับเล่าถึง แนวทางการทำทีมอะคาเดมี่หน่อยครับว่าเรามีแนวทางอย่างไร
สำหรับแนวทาง แนวทางอะคาเดมี่ของผม
ครับ
เอ่อผมทำอะคาเดมี่ เป็น มีการฝึกซ้อมน้องๆเสาร์อาทิตย์นะครับ
ครับ อืม
ก็บ่ายบ่ายบ่ายสามโมง
ครับ
ถึงห้าโมงประมาณนี้แล้ว ฝึกซ้อม เน้นเรื่องระเบียบวินัย
ครับ
ให้น้องๆมีความรับผิดชอบตัวเองมุ่งมั่นขยันฝึกซ้อม ใจเรียนและสำคัญสุดคือ มีทัศนคติที่ดี
อืม
ด้านกีฬา และปีที่มีการคัดเลือกเข้าโรงเรียน ต่างๆหรือโครงการช้างเผือกมาก็จะพาไปคัดเข้าครับ เข้าตามโรงเรียน ใน ระยะเวลาสองสองปีที่ผมตั้งมาเนี่ย
ครับ
นำน้องๆไปเข้าโรงเรียนกีฬาได้ทั้งหมดสิบหกคนครับ
อืมโรงเรียนกีฬาที่ไหนบ้างครับ
มี เรียนกีฬาสกลนคร
ครับ
ขอนแก่น
อืม
เอ่อ ราชธานี
ครับ
ก็โรงเรียน ลีครับ
อืม
ป่าเขาช้าง
ครับ
โรงเรียน แถว ใกล้ๆบ้านที่เป็นห้องกีฬา
อืม
เรียนบ้านเกิ้งอำเภอบ้านไผ่
ครับ
โรงเรียนบ้านลานอำเภอบ้านไผ่
ครับ อืม
เรียน ร้อยเอ็ดกีฬาร้อยเอ็ดครับ
อืมครับ เอ่อโค้ชพงษ์ครับแล้ว เราตั้งเป้าหมายว่าจะพัฒนาเด็กใน Academy เราให้ไปถึงจุดไหนครับ
ก็แน่นอนนะครับเด็กๆเข้ามาส่วนมาก ก็หวังจะเป็นนักเตะอาชีพนะครับในส่วนนี้ผมก็จะพยายามส่งเสริมเขาเต็มที่นะครับ ที่สามารถที่จะ ถึงจุดนี้ได้ผมก็สนับสนุนเต็มที่ครับแต่ส่วนคนที่ยังไม่ได้ถึงระดับนั้นผมก็จะส่งเสริมให้เขาได้มีการศึกษาที่ดีควบคู่กับการเล่นกีฬาฟุตบอล
ครับ
ที่เขารักนะครับแบ่งปันเวลาให้ถูกต้อง ประมาณนี้ครับ
อืมครับ และในช่วงสถานการณ์โควิด สิบเก้า แบบนี้โค้ชพงษ์ยังมีการฝึกซ้อมไหมครับ แล้วก็วิธีการฝึกซ้อมแบบใดครับ เพราะว่าเขาต้องมีการเว้นระยะห่างมีอะไรตามมาตรการของจังหวัดนะครับ
ช่วงนี้ ทางอะคาเดมี่เราจะไม่มีการฝึกซ้อมนะครับเราจะ
อืม
ทำรัฐบาลเขาประกาศแล้วก็ทางผู้ว่าเขา
ครับ
ทางแนวทางมา
อืม
ทางโค้ชเราก็ การ แบบฝึกซ้อม ไปให้น้อง รายกลุ่มนะครับเราจะมีรายกลุ่มไว้แล้วก็ให้น้องๆฝึกซ้อมตัวเองที่บ้านแล้วก็ส่งการบ้าน
ครับ
โค้ชในทุกๆวันนะครับ
อืมครับครับพี่น้องท่านใดที่ต้องการอยากจะนำลูกนำหลานไปเรียนอยู่แถวบรบือก็ไปได้กับโค้ชพงษ์นะครับ นั่นก็คือเรื่องราวความเป็นมาของบ้านฟุตบอลอคาเดมี่ อยู่ที่อำเภอบรบือจังหวัดมหาสารคามของโค้ชพงษ์นะครับ ศิริพงษ์นามแก้ว ที่ต้องการที่จะจุดประกายให้กับเด็กเยาวชนในท้องถิ่นนะครับ ได้มีโอกาสได้เล่นฟุตบอล และก็ไต่เต้าสู่นักเตะอาชีพต่อไปนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ